ตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเตือน 47 จังหวัดเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากให้ระวังน้ำหลากอีกหลายจังหวัดนะคะ คาดว่าจะกระทบไปจนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ ติดตามเพิ่มเติมจากคุณนิตยากีรติเสริมสินค่ะ
สวัสดีค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะคะ และมีฝนตกหนักบางจังหวัดค่ะ ส่วนบางพื้นที่อาจจะมีลมแรงนะคะ ส่วนแนวโน้มสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในหลายจังหวัดนั่นเองค่ะ สาเหตุเป็นเพราะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่กำลังปานกลางได้พัดปกคลุมทางด้านของทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยนะคะ ประกอบกับช่วงนี้มีมวลอากาศเย็นจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ทางภาคอีสานและทะเลจีนใต้ค่ะ จึงจะทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น และมีลมกระโชกแรงนะคะ ส่วนพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่จะเสี่ยงฝนตกสะสม น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ
โดยพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากที่อยู่ทางภาคเหนือที่ต้องเฝ้าระวังที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก นครสวรรค์ และอุทัยธานี ส่วนภาคใต้นะคะ เสี่ยงที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และจังหวัดสงขลาค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามสภาพอากาศในภาคต่างๆกันค่ะ
สำหรับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ มีความเสี่ยงอยู่ที่จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนภาคอีสานเสี่ยงทุกจังหวัดนะคะ ส่วนภาคกลางค่ะจะตกหนักถึงหนักมากที่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะส่วนพื้นที่ทางภาคตะวันออกค่ะที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ สำหรับกรุงเทพมหานครตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้มีพื้นที่เสี่ยงฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ หลังจากนั้นตลอดสัปดาห์จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น คิดเป็น70%ของพื้นที่ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดราวๆ 34-36 องศาเซลเซียส สำหรับสถิติปริมาณฝนสะสมในปี 2565 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงปัจจุบัน ขณะนี้สูงกว่าค่าปกติ65%ขณะที่การคาดการณ์ฤดูฝนจากกรมอุตุนิยมวิทยา ในเดือนพฤษภาคมจะยังคงมีฝนตกมากทางภาคเหนือและภาคอีสาน ส่วนเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมฝนจะยังทิ้งช่วง พอเข้าสู่เดือนสิงหาคม กันยายน ฝนจะเพิ่มมากขึ้น และมีความเสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันบางจังหวัด ที่สำคัญต้องเฝ้าระวังพายุหมุนเขตร้อนที่จะพัดเข้ามาในฤดูฝนประมาณ 2 ลูกค่ะ
คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย PBS นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ